ศูนย์จุด สาม หนึ่ง สอง แล้วก็ซ้ำแบบนี้ อย่าลืมนะถ้าเจออย่างนี้นะยังไม่ต้องคิดอะไรมากเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราต้องรู้แล้วโอ้ยมีตัวที่มันไม่ซ้ำด้วยนี่นา เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีการคูณสองครั้งนะ อ่า เห็นนี้ปุ๊บต้องต้องรู้แล้ว เห็นนี้ต้องนึกถึงนี้ก่อน อ่ะโอเคแล้วก็เขียนไปสิ สามหนึ่งสอง แล้วก็ซ้ำแค่หนึ่งกับสองนะก็หนึ่งสองหนึ่งสอง ส่วนที่ซ้ำอ่าสามชุดพอแล้วก็จุดจุดจุด เป็นสมการที่หนึ่งสมการที่หนึ่งแต่สมการที่หนึ่งอันนี้ไม่ใช่ตัวที่จะไปลบของเขา เราต้องมีการคูณสองครั้งคูณครั้งที่หนึ่ง ดูที่ไม่ซ้ำก่อนมีกี่ตัว มีหนึ่งตัว มีหนึ่งตัวก็คือหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็คูณสิบ คูณครั้งแรกดูตัวที่ไม่ซ้ำก่อนนะ แล้วเราก็เขียนสัญลักษณ์เป็นสิบ คูณในชุดนี้แหละ แล้วทศนิยมคูณสิบคูณสิบต้องเป็นการเลื่อนหนึ่งตำแหน่งแล้วเลื่อนให้เยอะขึ้น เลื่อนจุดมาอยู่ตำแหน่งนี้โอเคก็กลายเป็น สามจุดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง ก็ซ้ำไปเรื่อยๆอย่างนี้ โอเค ทีนี้การคูณครั้งที่สองเนี่ยการคูณที่สองเนี่ย ดูทั้งกลุ่มเลยตัวต้นโจทย์เหมือนกับเป็นสามตำแหน่งนั่นแหละสามตำแหน่งคูณพัน ครั้งแรกคูณครั้งแรกดูแค่ส่วนที่เป็นไม่ซ้ำ โอเคหนึ่งตำแหน่งคูณสิบ แต่ถ้าคูณครั้งที่สอง เราดูที่ต้นโจทย์เนี่ยเหมือนจะเป็นสามตำแหน่งนั่นแหละ สามตำแหน่งคูณพันเลยมันก็จะกลายเป็นพัน คูณกับศูนย์จุดสามหนึ่งสองสามแบบนี้ แล้วไม่ใช่ดูบรรทัดที่สองนะ ให้ดูบรรทัดแรกนะถ้าคูณพันต้องเลื่อนจุดไปสามตำแหน่ง เลื่อนจุดสามตำแหน่งให้เยอะขึ้นก็เลื่อนมา ตรงนี้ มันก็กลายเป็นสามร้อยสิบสองจุดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองจุดจุดจุดเป็นสมการที่สาม แล้วเราเอาสองสมการเนี้ยสามกับสองลบกัน สามลบสอง สามอยู่ตรงนี้แล้วจะได้เอาสองมาอยู่ข้างใต้จะได้ลบกันแบบเห็นง่ายๆนี่ก็เป็นสามจุดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองจุดจุดจุดแล้วก็ลบกัน ข้างหน้าลบง่ายเพราะลบแต่ตัวเลขข้างหน้า หนึ่งพันลบสิบก็เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบไอ้ตัวนี้เป็นตัวคูณเก็บไว้เฉยๆ ไอ้ตัวนี้ก็คือข้างหลังหายไปเลยถูกปะข้างหลังจุดหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ กลายเป็นจุดศูนย์ส่วนข้างหน้าข้างหน้าจุดก็คือการลบปกติ ได้เอาคิดเร็วๆนะ สามร้อยเก้า แล้วสามร้อยเก้าจุดศูนย์มันต้องเขียนจุดศูนย์นะ แล้วเราเก้าร้อยเก้าสิบไปลงไปหาร หารด้วยสามหารด้วยสามก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามส่วนด้วยสามร้อยสามสิบ นี่คือศูนย์จุดสามหนึ่งสอง ถ้าเจอทศนิยมซ้ำแล้วข้างหลังจุดมีส่วนที่ไม่ซ้ำ เราต้องคูณสองครั้ง คูณครั้งที่หนึ่งจะคูณอะไรอะครูคูณสิบคูณร้อยหรือคูณพันก็ให้ดูตัวที่มันไม่ซ้ำหนึ่งตำแหน่ง มันคือหนึ่งตำแหน่งมันต้องคูณสิบ โอเคข้างหน้าเขียนเป็นสัญลักษณ์คูณสิบเฉยๆข้างหลังก็เลื่อนจุดหนึ่งตำแหน่ง แล้วครั้งที่สองเนี่ย เราดูตัวโจทย์ มีตัวเลขอยู่สามตัว สามตัวคือสามตำแหน่งก็คูณพัน ข้างหลังก็ต้องเลื่อนไปสามตำแหน่งก็เป็นแบบนี้แล้วถ้าทำตามเนี่ยข้างหลังจุดทศนิยมมาหน้าตามันจะเหมือนกันเป๊ะเลย นะแล้วก็จัดการลบกันแล้วก็ย้ายข้างทำให้ต่ำ เนี่ยขั้นตอนมาตรฐาน หนึ่งร้อยสามส่วนสามร้อยสามสิบมันคือหนึ่งร้อยสามหารด้วยสามร้อยสามสิบออกมาเป็นเลขอะไร นี่ สามหนึ่งสอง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  เดี๋ยวตอนตัดนี่ทำครูทำเป็นอีโคดีกว่าเนาะ หนึ่งสอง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  อืม โอเค นั่นแหละ อันที่หนึ่ง ที่เขาจะสอนเรา อย่างเช่นศูนย์จุด เจ็ดสามสามแบบนี้ ให้ดูจุดบนหัวมันน่ะจุดบนหัวมันอยู่ที่เลขสามอย่างเดียวแสดงว่าซ้ำแต่เลขสามนะ แล้วก็เขียนเป็นศูนย์จุดเจ็ด แล้วซ้ำแต่เลขสามแล้วก็เขียนว่าสามสามสามแล้วก็จุดจุดจุดไปเรื่อยๆแล้วครูก็บอกไงเฮ้ยดูที่ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังจุดเนี่ย มันซ้ำทุกตัวหรือเปล่ามันไม่ซ้ำมันมีเจ็ดตัวหนึ่งที่มันไม่ซ้ำ ไอ้ตัวข้างหลังจุดต้องเป็นกลุ่มที่มันซ้ำเท่านั้นนะ ทำยังไงดี ให้มันมีแต่เลขสาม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 หมดอ่ะโอเค อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งก็จริงนะแต่ยังไม่ใช่สมการที่เราจะใช้นะ เราจะต้องทำให้เจ็ดตัวเนี้ยคือประมาณว่า ประมาณว่าข้างหลังเนี่ย ต้องเป็นชุดที่ซ้ำเท่านั้น ใครไม่ซ้ำไม่ควรอยู่ เลขเจ็ดไม่ควรอยู่ทำยังไงดีเอาสมการที่หนึ่ง คูณสิบ จุดมันจะได้ย้าย เดี๋ยวคิดข้างหลังให้ดูก่อนนะ มันต้องเพิ่มขึ้นไงมันต้องเพิ่มขึ้นคือการย้ายจุดไปไว้ตรงเนี้ยคูณสิบย้ายไปหนึ่งตำแหน่งโอเคพอย้ายไปหนึ่งตำแหน่งมันก็จะกลายเป็นเจ็ดจุดสามสามสามแล้วก็จุดจุดจุดไอ้ข้างหน้าก็เขียนแค่เป็นสัญลักษณ์ก็คือสิบคูณด้วยศูนย์จุดเจ็ดสามสาม โอเคหลักการคือข้างหลังจุดต้องเป็นกลุ่มของตัวเลขที่ซ้ำเท่านั้น เจ็ดไม่ซ้ำต้องทำยังไงให้ไม่อยู่ตรงนี้ให้มันอยู่ข้างหน้าให้ได้ก็คือการคูณเพื่อเลื่อนจุดไปอยู่หลังเจ็ด และมันต้องมีจุดสามสามสามอีกชุดหนึ่งต้องมีอย่างนี้อีกชุดหนึ่งเพื่อเอามาลบกับไอ้ตัวนี้ ไอ้สมการที่สองตัวเนี้ยจะเป็นสมการที่ที่ใช้เริ่มใช้จริงๆแล้ว โอเค เราจะเริ่มใช้สมการที่สองจริงๆนะ แต่มันจะต้องมีอีกชุดหนึ่งไง ถ้ามีอย่างนี้อีกชุดหนึ่งทำยังไงดีอะ เอาจากสมการที่หนึ่งนั่นแหละ คูณอีกสักครั้งหนึ่งสมการที่หนึ่ง เมื่อกี้คูณสิบแล้วให้คูณร้อยเลย ถ้าเป็นการคูณทศนิยมมันคือการเลื่อนจุดคูณร้อยต้องเลื่อนจุดไปสองครั้ง คูณร้อยต้องเลื่อนจุดไปสองครั้งเลื่อนจุดไปสองครั้งก็คือหนึ่งครั้ง สองครั้งแต่ว่าสมการที่หนึ่งเนี่ยข้างหลังเนี่ยถ้าคูณร้อยเนี่ยจุดจะอยู่ข้างหลังสามตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นเจ็ดสิบสามก็จุดสามสามสามแล้วก็ซ้ำไปอย่างนี้ นี่ไงเกิดจุดสามสามสามซ้ำอีกชุดหนึ่งแล้ว แล้วข้างหน้าก็แค่เขียนสัญลักษณ์ไปว่าหนึ่งร้อยคูณกับศูนย์จุดเจ็ดสามสาม อืม นี่จะเป็นสมการที่สาม เอาให้สังเกตตรงนี้นะ ถ้ามันมีตัวเลข เป็นตัวที่ไม่ได้ซ้ำอ่ะ เนี่ยเลขเจ็ดไม่ได้ซ้ำนะมันซ้ำแค่เลขสามถูกปะเราต้องคูณอยู่สองครั้ง คูณครั้งที่หนึ่งให้เจ็ดตัวเนี้ย หลุดพ้นมาจากข้างหลังเพราะข้างหลังเป็นที่อยู่ของพวกซ้ำอย่างเดียวใครไม่ซ้ำต้องอยู่ข้างหน้าจุดนะก็คูณสักครั้งหนึ่งก็คือคูณให้จุดมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันต้องมีการคูณอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันมีจุดสามสามสามอีกหนึ่งชุดอ่ะ แล้วเราจะได้เจ็ดสิบสามจุดสามสามสามนี่ไงจะมีจุดสามสามสามอยู่สองชุดเอามาลบกันได้ เราก็เอาสมการ สามลบด้วยสมการสอง เหมือนเดิมอ่ะครูชอบลบแนวตั้งนะมันเข้าใจง่ายดีมันเห็นแล้วรู้เรื่องอ่ะ อย่างนั้นสมการสามอยู่นี้แล้วครูเขียนสมการสองทดตรงนี้แล้วกัน แล้วนี่ก็จะเป็นเจ็ดจุดสามสามสาม นี่ การที่มันมีจุดซ้ำเหมือนกันเนี่ยมันจะทำให้ส่วนที่มันซ้ำข้างหลังหายไปจากข้อนี้ พอลบกันเนี่ยครูลบข้างหลังก่อนนะตรงนี้ก็จะกลายเป็นจุดศูนย์แหละ ส่วนนี้ก็ลบปกตินะ นี่จะเป็นสิบสามอันนี้ก็กลายเป็นหกอันนี้ก็กลายเป็นหกสิบอะไรหกสิบหก ส่วนข้างหน้าคือหนึ่งร้อยลบสิบก็จะเหลือเก้าสิบข้างหลังก็เขียนแปะไว้เฉยๆ แล้วก็หกสิบหกจุดศูนย์แล้วก็เขียนหกสิบหกธรรมดาก็พอแล้วก็ย้ายเก้าสิบลงไปหารปุ๊บเลยได้เรื่องแล้ว ก็จะเป็นหกสิบหก หารด้วยเก้าสิบใช้ แม่หกได้ ใช่ไหมหกหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก บวกหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าเหลือสามนี่ได้สิบห้า แล้วก็ศูนย์จุดเจ็ดสามสาม คือสิบเอ็ดส่วนสิบห้า มันยุ่งจังเลยใช่มันยุ่งมันยุ่ง มันยุ่งเพราะมันเป็นวิธีมาตรฐานไงที่จะต้องทำส่งครูเขามันยุ่งเนี่ยแต่จริงมีวิธีลัดเดี๋ยวข้างหน้าบอกนะ เอาลองดูซิจริงไหมเนี่ยสิบเอ็ด นี่สิบเอ็ดส่วนสิบห้าคือสิบเอ็ดหารด้วยสิบห้า นี่ไงศูนย์จุดเจ็ดสาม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  เอาลองอีกอันหนึ่งนะ อันนี้คือตัวที่ไม่ซ้ำมีตัวเดียวถูกปะสมมติเราลองแบบ อันที่ไม่ซ้ำทั้งสองตัวนะ เอาอย่างเช่นศูนย์จุดหนึ่งสองสามแล้วก็ซ้ำแบบนี้ ถ้าเราจะเขียนมันก็คือจุดอยู่บนหัวเลขสามตัวเดียวแสดงว่าซ้ำที่เลขสามอย่างเดียว เราก็เขียนเป็นศูนย์จุดหนึ่งสอง หนึ่ง สองปกติเลยแต่สามมี สามชุด แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ หนึ่ง มันจะมีส่วนที่ไม่ซ้ำอยู่ เนี่ยส่วนที่ไม่ได้ซ้ำอยู่เนี่ยส่วนที่ไม่ซ้ำอยู่ต้องมาอยู่ข้างหน้าจุดนะ ทำยังไงให้ไปอยู่ข้างหน้าจุดได้ต้องเอาสมการเนี่ยคูณ คูณอะไรดี จุดไปอยู่ข้างหลังสองถูกป่ะเราอยากได้จุดอยู่หลังสองเพื่อให้ส่วนที่ไม่ซ้ำอ่ะหนึ่งสองเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าจุดมันก็ต้องควรจะมาอยู่ตรงนี้ จุดมันควรอยู่นี้คือมันต้องผ่านมาตัวเลขสองตัว จุดจะเลื่อนไปนี้ได้มันต้องคูณคูณอะไรผ่านตัวเลขสองตัวต้องคูณร้อย สมการหนึ่งคูณร้อย ข้างหน้าก็เขียนเป็นสัญลักษณ์ถูกไหมก็คือหนึ่งร้อยคูณศูนย์จุดหนึ่งสองสามสาม ส่วนข้างหลังก็คือการคูณด้วยร้อยคือการเลื่อนจุดไปสองตำแหน่งเราเลื่อนให้มันเยอะขึ้นก็คือเลื่อนไปหนึ่งสองก็กลายเป็นสิบสองจุดสามสามสาม เราจะเริ่มต้นตรงนี้ ถ้ามันมีข้างหลังจุดเป็นส่วนที่ซ้ำเนี่ยมันควรจะมีข้างหลังจุดเป็นส่วนที่ซ้ำกันอย่างเงี้ยอีกชุดหนึ่ง เราจะทำยังไงก็เมื่อกี้คูณหนึ่งร้อยเลยถูกป่ะฉะนั้นอีกครั้งก็คูณหนึ่งพัน ข้างหน้าก็เขียนเป็นสัญลักษณ์เฉยๆ สมการบนสุดเนี่ยเอามาคูณ หนึ่งพัน ข้างหน้าก็เขียนแค่สัญลักษณ์ว่าเอาพันมาคูณเฉยๆแต่ข้างหลังต้องคิดเป็นตัวเลขออกมาการคูณพันเลื่อนจุดไปสามตำแหน่งแล้วเลื่อนจุดให้ตัวเลขมันเยอะขึ้นก็ต้องเลื่อนไปนี่จากศูนย์เดี๋ยวก็จุดไปอยู่นี้ก็กลายเป็นหนึ่ง แล้วจุดอยู่นี้ก็กลายเป็นสิบสองเลื่อนอีกครั้งหนึ่งจุดอยู่ตรงนี้นะ แสดงว่าการคูณด้วยพันเลื่อนจุดสามครั้งเลื่อนจุดสามครั้งจะได้ตัวเลขแบบนี้ จุดจุดจุด นี่ นี่แหละแล้วก็เราจะใช้สองบรรทัดข้างล่างเนี่ยสามกับสองในลบกันเอาสมการสามลบสมการสอง สมการสามมีแล้วสมการสองคู่เขียนข้างใต้ มันก็คือหนึ่งร้อยคูณศูนย์จุดหนึ่งสองสามสามอันนี้ก็เป็นสิบสองจุดสามสามสาม แล้วก็ลบกันแบบนี้เลย เอ๊ะเนี่ยหนึ่งพันลบหนึ่งร้อยได้ เก้าร้อย ศูนย์จุดหนึ่งสองสามแล้วก็สาม ส่วนข้างหลังก็คือส่วนหลังจุดทศนิยมมันเหมือนกันแสดงว่ามันต้องเป็นจุดศูนย์แล้วข้างหน้าก็ลบปกติสามลบสองเป็นหนึ่งสองลบหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะโอเค คือถ้าใช้วิธีนี้อ่ะนี่มันก็จะกลายเป็น จำนวนเต็ม แล้วพอเป็นจำนวนเต็มเดี๋ยวไอ้ข้างข้างหน้าเก้าร้อยก็ลงมาหาร หนึ่งหนึ่งหนึ่งหารด้วยเก้าร้อยแต่นี่ยังไม่จบนะหารสามได้ กูรู้ได้ไงหารสามได้ ตัวเลขสามตัวนี้รวมกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกกันเป็นสามอยู่ในแม่สามสามหารได้ กูรู้ได้ไงเก้าร้อยหารสามได้โอ้นี่ไม่ต้องถาม นะ สามสามเก้าสิบสิบเอ็ดเหลือสองสามเจ็ดสิบเอ็ดได้ สามสิบเจ็ดส่วนด้วย สามร้อย นี่ ออกพิสูจน์ พิสูจน์โดยการจิ้มเลข สามสิบเจ็ด ส่วนสามร้อยคือสามสิบเจ็ดหารด้วยสามร้อย นี่ไง ศูนย์จุดหนึ่งสองแล้วก็ทีนี้ก็สามยาวเลยนี่คือโจทย์เรา อืม